มีการคำนวณอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันจะให้ผลลัพธ์ที่เป็น พรีเมียม เป็นค่าพรีเมียมคุณก็เอาไปคำนวณ คูณกับ อายุคูณกับจำนวนสัญญาคูณ100เอาเองนะครับจะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่นะ อีกอันหนึ่ง profit loss การคำนวณ profit loss อีกอันหนึ่งนะครับ ใช้เมนูนี้ สมมติผมเปิดแท็บขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ P&L แล้วนะอันนี้ผมเปิดแท็บขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็เป็น Premium ผมใช้คำว่า Premium นะ P&L ผมไม่รู้ว่าคุณจะถนัดใช้อันไหนนะผมก็เซตไว้ให้ก่อนนะ Premium P&L นะ โอเคนะ Premium P&L นะPremium P&L โอเคใครตั้งชื่อก็ตั้งชื่อเสร็จก่อน นะครับPremium P&L นะPremium P&L นะ โอเคได้ยังครับ ได้แล้วนะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะ คือท่านใดบอกโอ้ยจารย์เมื่อกี้นี้มันเป็นตัวเงินเลยอ่ะเข้าใจยากไม่อยากคำนวณตัวเงินคำนวณเป็นพรีเมียมก็ได้ คำนวณเป็นพรีเมียมก็ได้ครับ put บวก call P&L นี่เลยเป็นนี้เลยขยายมันเต็มหน้าจอเลย ขยายมันเต็มหน้าจอเลย ปึ้งแล้วก็ล็อกแม่กุญแจไว้ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเคนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดนะว่าเราต้องการคำนวณแบบไหนถนัดนะ นะครับ ตลาดเปิดแล้วเดี๋ยวเราเรียนอันนี้จบแล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนเรื่องของ คำสั่ง 2 in 1 นะ สั่งตอนตลาดจริงเลย 2 in 1 เลยนะ เราก็ซ้ายมือครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ put บวก call นะครับ profit loss นะฮะ นะครับซ้ายมือด้านบนนะครับเราก็ใส่ ตัวหุ้นชื่อหุ้นลงไปก่อนนะครับเช่น Twister เอาไม่เอาดีกว่าเอาหุ้นแพงๆหน่อย นะครับ Amazon แล้วกันAmazon Option นะครับ Option นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็เลือกครับ เลือก อายุสัญญา เลือกอายุสัญญาก่อน เลือกอายุสัญญาก่อนนะ อายุสัญญาสมมุติ15มีนา15มีนา strike ไหน เวลามันโชว์มันจะโชว์ทั้ง call ทั้ง put เลย นะมันจะโชว์ทั้ง call ทั้ง put เลยนะ strike 1650 1650ปึ้ง นี่ครับมาแล้ว1650ครับ1650นะเนี่ย นะครับ1650นะครับ และเราก็ เริ่มจากการที่เราจะต้องมาปรับก่อนนะครับสเกลเหมือนกัน สเกลเหมือนกันคืออย่างนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นสเกลของราคาหุ้นแต่คุณจะต้องดูนะเพราะว่ามันซ้อนกันอยู่ระหว่างฝั่ง call นะครับระหว่างฝั่ง call กับฝั่ง put ฝั่ง put คือมันอยู่ด้านล่างกราฟเฉียงขึ้นด้านซ้าย put กราฟเฉียงcall กราฟเฉียงขึ้นด้านขวา put เฉียงขึ้นด้านซ้ายนะ ทีเนี้ย เวลาเรานำเมาส์มาวางเนี่ย ซ้ายเนี่ยมันจะโชว์ value value ตรงเนี้ยหมายถึงพรีเมียมนะ มันคือพรีเมียมของคุณนะ มันคือพรีเมียมนะ เนี่ยมันคือพรีเมียมนะ ซึ่ง คุณจะต้อง เลือกก่อนว่าคุณต้องการวันที่เท่าไหร่โดยคุณไปกดปุ่มรูปบวกตรงนี้ นะครับรูปบวกตรงนี้นะฮะ รูปบวกตรงนี้ รูปบวกตรงนี้เนี่ยคือให้คุณปรับ ว่าคุณต้องการอะไร นะครับ คุณต้องการให้เขาคำนวณจาก ช่วงปิดของวันนี้ โดยที่ imply คงimply volatility เนี่ย แบบ base ก็คือแบบพื้นฐาน นะครับ หรือ imply volatility เนี่ยพุ่งขึ้น 15% หรือ imply volatility เนี่ยลดลง 15% หรือตัว time value เนี่ยลดลงไป 1 วัน คุณต้องการแบบไหน แต่ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับครับนะไม่ต้องไปปรับ แต่สิ่งที่สำคัญคือ date ครับ เราปรับที่ date scenario ครับ เราปรับที่วันครับนะฮะ date scenario ตัวนี้ แล้วเราก็เลือกตัวนี้ครับ custom date คือคุณต้องการอยากจะรู้ ว่าราคาพรีเมียมของคุณเนี่ยณวันที่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ คุณก็เลือกวันที่คุณต้องการ สมมติมันหมดอายุ 15 มีนาใช่ไหมผมอยากรู้สัก 28 อ่ะเนี่ย 28 แล้วผมกด close แสดงว่า 28 เนี่ยผมจะได้เป็นเส้นสีฟ้ามา แล้วผมก็เอา base ออก แล้วผมกด close นี่มันจะกลายเป็นเส้นสีฟ้า เส้นสีฟ้าเนี่ยมันจะบอกเลยว่าตอนเนี้ยราคาหุ้นน่ะสีเหลืองเนี่ยมันคือราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่เท่านี้นะ ราคาหุ้นล่าสุดเนี่ย นะครับ สีเหลืองเนี่ย ราคาหุ้นล่าสุดมันจะวิ่งนะครับ มันจะวิ่ง คุณก็เอาเมาส์มาวางไว้ครับ คุณก็จะรู้ นะครับว่า ตอนนี้ราคาวิ่งอยู่เนี่ยพรีเมียมอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับในฝั่ง call เนี่ยคุณก็จะเห็นอยู่พรีเมียม คุณก็ไปคูณจำนวนสัญญาคูณ100ครับมันก็เป็นมูลค่าของเรา เนี่ยฮะ ฝั่ง put เหมือนกันเอาเมาส์ไปวางไว้เช่นราคาอยู่ที่ 1,500 ราคาที่ 1,500 ณวันที่เท่าไหร่ณวันที่เท่าไหร่ สีฟ้าเอาไปดูกันอันนี้28ใช่ไหม28 กุมภา28 กุมภา ราคาอยู่ที่ 1,500 วันที่28 กุมภา พรีเมียมเท่าไหร่พรีเมียม150พรีเมียม150นะ พรีเมียม150นะครับ งงไหม เนี่ยครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ซึ่งการคำนวณเนี่ยตัวนี้มันก็ใช้งานได้2อย่างนะขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับว่าใครอยากจะคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเป็นผลกำไรขาดทุนเลย หรือคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเป็นพรีเมียมก่อนเอามาคูณ จำนวนสัญญาก่อนเอามาคูณ100นะครับเพื่อ วางแผนนะครับ ก็ ลองมาคำนวณดูนะครับตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าการคำนวณแบบพรีเมียมเนี่ย การคำนวณแบบพรีเมียมเนี่ย มันก็ดีหน่อยเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะ คุณจะซื้อไว้แล้วต้นทุนเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย สมมุติต้นทุนอาจจะ20เหรียญนะ แล้วอาจผ่านมา2สัปดาห์สมมุติว่าผ่านมา2สัปดาห์ แต่ตอนนั้นคุณยังไม่ได้คำนวณนะพอผ่านมา2สัปดาห์คุณอยากมาคำนวณเฮ้ยอาทิตย์หน้ามันจะเป็นเท่าไหร่นะจาก20ที่เราเคยซื้อมา คุณก็มาคำนวณพรีเมียมได้ นะครับโดยไม่ต้องไป ลบออกนะครับจากตัวผลกำไรขาดทุนนะครับอะไรประมาณนี้แต่ตัว profit loss ที่เป็นตัวเงินนะครับที่เป็นตัวเงินเนี่ยไม่ใช่พรีเมียมนะครับอันที่เราเรียนกันแรกเนี่ยนะครับเนี่ย profit loss ตัวเนี้ย มันเหมาะกับการวางแผนก่อนที่คุณจะซื้อ เพราะว่ามันได้เห็นเลยว่าอ๋อ ถ้าวันนี้ไปถึงฉันจะกำไรประมาณเท่านี้ถ้าวันนี้ไปไม่ถึงฉันจะกำไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัว Premium Profit Loss เนี่ยในกรณีที่คุณเปิดออเดอร์ไปแล้วนะเปิดออเดอร์ไปแล้วอาทิตย์2อาทิตย์แล้วอยู่ๆก็นึกอยากรู้ขึ้นมาว่าเอ้ย แล้วถ้าอีก2อาทิตย์มันขึ้นไปเท่านี้ล่ะฉันจะกำไรเยอะไหม บางท่านมีนะบางท่านมีคำนวณแบบว่าเฮ้ยราคาจะถึงเป้าหมายแล้ว อายุสัญญาอยู่ประมาณนี้ถ้ามันมาถึงวันพรุ่งนี้กำไรเยอะไหม จะรอดีไหมถ้ามันไปถึงอีก2สัปดาห์ กำไรลดลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ คำนวณได้นะครับได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะฮะอ่ะ2เมนูนี้นะครับลองนำไปใช้กันดูนะฮะลองนำไปใช้กันดูนะครับผมนะฮะอ่ะโอเค